โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ลงวอลในแมตช์รอบชิงนะครับ เพื่อเลื่อนลำดับ โอเค กิลด์เราน่าจะ น่าจะชนะนะ คิดว่า แต่ตอนนี้ประสบประสบประสบปัญหาเดิมเลยครับ ก็คือคนขาด น่าจะไปไม่ครบ สิบสอง คนนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้ลูกฮึดเอา ลูกฮึดกับลูกมั่ว น่าจะ อ่า การวอลครั้งนี้น่าจะ easy มัน มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นบอส ถ้าเราชนะ แมตช์เดียวจบนะ คลิปมันน่าจะสั้น แมตช์เดียวจบแบบนี้ ผมว่าคลิปน่าจะไม่เกิน สิบ นาที เดาเอานะ เอามาแล้ว อย่างไวเลย โซนเหรอ โซน ที เอช โอเค ฝั่งนู้นเข้ามากี่คนวะ ทีมเราไม่สื่อสารกันอีกแล้ว เออ ทีนี้เป็นแบบโลกกลัวดิสเนาะ ไม่ ไม่ค่อยมีใครเข้า Discord เราจัดเต็มเลย เอ ทีมเรามีกี่คนนะ เอ่อ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
หันกันนะ
ประมาณ สิบเอ็ด
ที่ด้านก็
เอ้ย มาแล้วว่ะ เสียงไมค์เพื่อน
มาหัน
โอ้ มาซะดังเลยเพื่อน ไป สู้ๆครับ ทุกคน เออ เสียง เสียงเหมือนพายุเลยอะเพื่อน บ้านนายฝนตกปะเนี่ย <laughs> แต่ แต่เพื่อนไม่ได้ยินไมค์ผมนะ เพราะว่าไม่มีใครเข้า Discord เลย โอเค ฝนน่าจะหยุดแล้ว เฮ้ย ไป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 
กี่คนครับเนี่ย
แหม นี่แหละครับ มัน มันอาจจะเป็นทริคของเพื่อนก็ได้นะ
ของเขากี่คนอะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่า
ยี่สิบสี่คนครบไหมอะ
แต่ แต่เรา สิบเอ็ด ป่ะ เออ ที่ผมหันไปนับคร่าวๆน่าจะ สิบเอ็ด นะของเรา แต่ฝั่งเขาอะไม่รู้ โอเค เมื่อกี้เพื่อนให้ทริคเรามาแล้วนะ คือแบบเมื่อกี้ฝนตกใช่ไหม พอฝนหยุดปุ๊บก็ฟ้าหลังฝนสดใส <laughs> หยิบปืนผิด สดใสเสมอหนึ่งเกาะ เอ้า ไม่โดนเฉย โอ้โห ทำไมวันนี้ไม่แม่นเลย โอ้โห เอาละ รอบเจ้า รอบชิงอาจจะเกร็งๆนิดนึง โอเค เราจะเลื่อนระดับไปด้วยกัน เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันคือเสียงอะไรวะ <laughs> อ้าว เดี๋ยวผมต้อง <laughs> มันต้องตั้งสมาธิแป๊บนึง ปึ๊บ รูด โอ้โห ทำอะไรเพื่อน โอ้โห จะชุบกันตรงนี้เลยเหรอ นายรัก <laughs> หยุดขำไม่ได้ มันคือ มันคือเสียงอะไรอ่ะ มีใครลืมปิดไมค์หรือเปล่าวะ โอเค ผมตั้งสติก่อน เออ เพื่อนทำไมนายหายใจแรงแบบนั้นนะ โอเค เราไปกันต่อครับ <chuckles> โอเคป่ะผมโอเคเราเรา <chuckles> แป๊บหนึ่ง โอเคเราจะยึดฐานกลางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ไอ้ ห่าเอ้ย เอ้ย เอ้ย มัน โอ้โหไม่มีสมากะทิโอ้โหโอเคผมไม่น่ารอดแล้วผมจะจุกเพื่อยื้อเวลาไว้ให้เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเราจุกอยู่เพื่อนเราโบงไปเลยปะล่ะเรากระโดดเป็น เดี๋ยวนะกูก็จะขำไม่ได้เลยโอเคโอเคจุกจุกหมุนหมุนไปหมุนไปสามรอบโอเค easy ขอบใจครับเพื่อน <coughs> คือ โอ้โหสติกูไม่เหลือแล้ว ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นวะมันคืออะไรอ่ะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้เตรียมนะเนี่ย มึงไอ้โอ้โหมันล้มพอดีเออ headshot
สามที่พอ
โอเค
อยู่ข้างบนที่มันใกล้ๆกันอ่ะคุมกันได้ก็พอ
เขาเขาจะเล่นแผนเดิมนะ ก็คือสาม สาม สามจุด โอ้โหผมไม่ได้เล่นเลยว่ะมันไม่มีศัตรูมาซีเลยอ่ะ โอ้ชาตินี้จะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้ยเหงาสุดๆโอเค เอ๊ะทำไมเสียงดีเลยอ่ะ โอ้โหแย่แล้ว เอ้า พระไตรปิฎกลงไปแล้วนี่นี่ตอดตอด กระโดดลงไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิงโอเคหมุนเอ้า มันไปไหนวะโอเคยิงเอา ขอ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 โอเคโอเคถือว่าคุ้มอยู่ มันมันหายไปได้ไงวะ จากหน้าผมเมื่อกี้ เออ ผมควรจะตัดทิ้งป่าวะช็อตไอ ไอฉากเริ่มต้น โอเค มัน <coughs> โอ้ย <laughs> กูกูมาทำคลิปวอลกิวหรือกูมาทำคลิปอะไรเนี่ยโอเคเพื่อนเอาแฟนไปแดก เมนปิ้ว แบบนี้โอ้โหไม่ได้มันต้อง โอเคน่าจะ โอ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้กูสติไปหมดแล้วตอนนี้ เอากูยิงอะไรของกูเนี่ยไปเอาดูอะกดไปก่อน โดนไม่โดนค่อยว่ากัน กัดฟันแล้วนะ กูกัดฟันแล้วนะ โอ้โห เออลูดเน้นเน้น โอ้โหบิดชิมครีมจุ่มนมยังไม่ตาย นี่เน้นขนาดนี้เลยโอ้โหเรียบร้อย โดนระเบิด เอ่อไม่มีใครให้เราเล่นเลยว่ะเอ้ยเอ้ยเจอเจอเหยื่อ จะเจอเหยื่ออีกนัดเดียว โอ้โหไปไปทำไมกูปิดเกมปิด ปิดงานไม่ได้เลยวะ โอ้ยไม่ไหวแล้วร้อนแล้วนะ ร้อนแล้วนะ เอ้ยเอ้ยอ่ามาสิ มาฉันรอเธออยู่ มา มาโอ้โหโดนหัวไปสองนัดโคตรแรง เฮ้ยเอาก็ <laughs> กดผิด โอ้โหตายแล้วสติสตังกู เป็นเรื่อง <laughs> โดนเพื่อนวางยานะเอาแล้วมันไปไหนแล้ววะ โอ้ช่างมันเถอะ ไปช่วยเพื่อนก่อน เออลูดไป เอาแฟดไปแดกเพื่อน พุทธังคงหนังทำมังคุณเนื้อสังฆังคุณดูกเออไม่เห็นกู <laughs> โดนน่าจะโดนแฟด ฮิวฮิวเหรอฮิว ฮิวจะสู้อะไรกับตะกั่วได้เหรอเพื่อน โอเคเราไปเล่นที่อื่นดีกว่าครับ เอ้ยทำไม <laughs> มันไม่เหมือนวอลกิลหรือว่ามันแบบมันดู easy อย่างวะ ไปไปกันต่อ ไม่มีอะไรให้เล่นเลยครับ ซีน่าจะมาไม่ทันปะเพื่อนเราอยู่เยอะมากเลย เข้ามาแล้วขอเราเล่นด้วยโอเคเดี๋ยวตัวก็ยังดีเฮ้ยเหลือสองเหลือสอง เหยื่อเหยื่อหมูหมูเฮ้ยหมูเรามาแล้วหมู เอาเอาไอ้ไอ้เครื่องนี่แม่ง เอายิง ไอ้ไอ้หมูหมู เออกินนิ่มเพื่อเราอยู่เยอะ โอเคเราเข้าไปร่วมวงด้วย เออยิงกาดเข้าไปเลย เอ้าทำไมมันง่ายอย่างวะ โอเคกาดกาดส่งส่งไปแล้วกัน ตานี้ ไม่เอาละความมัน ได้ความหาแทนคลิปเนี้ยอะไร <laughs> อะไรของเขาอะ มันดูมันดูเหมือนมันจะพิ้วยังไงก็ไม่รู้ มันจะพิ้วหรือมันจะตกก็ไม่รู้ โอ้ย คลิปนี้มันคลิปอะไรเนี่ยมันลงได้ปะเนี่ย โผล่มาดิหนึ่งเกาะโผล่มาสิอ้าวโอ้โหขีดหนึ่งยังเหลืออีก ไม่นะของของฉัน โอ้เรียบร้อยมันได้โอ้ยโอ้โหมันออกมาบานเลย เอาแฟดไปแดกแล้ว โอ้โหมันดักมันดักโอเคมันน่าจะโดนปะแฟดอะ เออกิ้งออกมาแบบนั้นเลย อุ้ยอ้าว อ้าวโดนอะไรอะ เอียงวะ โอเคไป C ไม่เอ้ย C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  เล่นได้ เอ่อ ไปเอ้ยมามาโอ้โหได้เล่นได้เล่นแบบนี้ได้เล่นแบบหนำๆจำๆเลย เพื่อนเราด้วยเพื่อนมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยกูมาแล้วโอเคเอาปะปะปะ <laughs> ปุกจูไปเดดบายเลยเออ โอเค แต่ว่าคลิปนี้เสียงจะน้อยหน่อยนะ เอ่อเปิดไมค์ในเกมแล้วมันจะทำให้เสียงในเกมไม่ได้ยิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอ้าว โอเค คือคลิปนี้ไม่รู้จะสนุกจะลงได้ไหมเนี่ย อ่ะ แต่ว่ามันเป็นรอบชิงเนาะ ก็ ก็ค่อยจะลงแล้วกันนะครับ ถือว่า เอ่อ เสพความฮาไปแล้วกันนะ ผมว่าคลิปนี้น่าจะได้ฮาอยู่ โอเค ไป โอเค เราน่าจะได้เลื่อนขั้นเนาะ แบบนี้ เอ่อ วอลรอบต่อไปน่าจะสนุกน่าดู
สุดยอด
อ่า
เล่นแบบเงียบขรึม <laughs> เงียบขรึมสุดๆ
ไม่มีใครคุยในดิสเลย เงียบกันกริบเลย นี่คือคนใบ้วอกิวอะ <laughs> ไม่มีเสียงอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอน เอ่อ อัปเดตเนาะ โอเค กว่าผมจะมาอัปเดตก็ล่อเข้าไปตีสี่แล้วครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับผมทำงาน เอ่อ กลางคืนเนาะ ก็กว่าจะเลิกงานก็ตีสามตีสี่ไปแล้ว อ่ะ ก็มาอัปเดตกันหน่อยครับ แต่ยังไงก็ทันลงแปดโมงแหละ คิดว่านะ เอ่อ วอคิว โอเค เจอแล้วครับ เอ่อ อ่า นี่ไงล่ะ We are the champion โอเค เราก็จะเลื่อนระดับนะครับ จากแพทขึ้นไป เอ๊ะ แต่จำได้ว่าผมเคยเล่นแล้วเคยแพ้เขาชนไก่ด้วยนะ จริงๆเขาเก่งนะ แต่ทำไมเขาลงไปไม่รู้ สงสัยข้างบนมันจะหนาว โอเค ซึ่งต่อมานะครับ จะขึ้นไปในระดับ Legend นะ ผมว่าเราน่าจะอยู่แค่ประมาณช่วง Legend เต็มที่สูงสุดก็ได้ Immortal แต่ไม่น่าไปถึงเลยอะ แต่ว่าอย่าไปหวังไอ้บนสุดนะ อ่ะ ไอ้พวกเนี้ยไม่น่าไหวนะครับ คือไม่ได้ไหวที่แบบฝีมือนะ ผมว่าผมอาจจะพอสู้ พอฟัดพอเหวี่ยงได้ แต่ว่าไอเทมผมน่าจะไม่ไหวแล้ว ซึ่งคนพวกนี้นะครับ เราจะเล่นกับเขาแค่เอาสนุกนะ อย่าคาดหวังนะครับ เราต้องเล่นเกมครับ อย่าให้เกมเล่นเรา โอเคครับ และคลิปในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหา ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และในวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ